ตัวเองนะคะน้องวายชุดนะคะ
It's easy.
ไหนอะพี่ตองย่า
นายย่านัดแปดโมงครึ่ง
อีดอกป่านนี้ยังไม่มาหิวแล้วเด้
เวลากระเทย
หิวยัง
หิวแล้ว
เดี๋ยวฉันมีอันนี้
คือ
หมูหมูแผ่น
โอ้ยน่ากินน่ะ
นี่มีสองไซส์
ยังไงมีสองขนาด
ใช่มีสองขนาด
หิว
มา
ย่านี่คือเวลากระเทยมาก
ใช่อีดอก ปวดหัว อืม
รถเหรอ
ดี
แจกสองกล่องเลยเหรอ
เออดีเดี๋ยวก็หมด ได้ไหม
ได้นะ กรอบ
รถติดตั้งแต่กี่โมง
รีบแล้วค่ะรีบ
โปรแกรมวันนี้นะเราจะไปเล่น เอ ที วี ก่อน แล้วก็ต่อด้วย zipline
แล้วเราวิวไหม
วิวไหมคือวิวแปลว่าอะไร
วิวแปลว่าอะไรไม่เอาแปลความหมายสิ
วิวแปลว่าวูบ
วูบแปลว่าอะไรอีก
อ๋อวิวอะเนอะ
วิวมาอ่ะคือที่หยิบมาที่แบบตีกาตีที่แบบคือเด็ดมันกำลังออกน้อง
ๆแล้วกินข้าวมายังๆเออ
ยังน้อง มากินข้าวนะก็โดนแล้วค่ะบ่ายโมงค่ะ
การเดินทางไปยัง Erawan Patong Zipline จากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตออกจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามหนึ่ง ประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สอง อีกประมาณ เก้าจุดแปด กิโลเมตรให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามศูนย์ หรือที่คนพื้นที่รู้จักกันในชื่อถนนดอนจอมเท่าประมาณ สาม กิโลเมตรแล้วขับต่อไปยังถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามศูนย์ ผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาซอยเชิงทะเลสี่อีก สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรทางซ้ายให้เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามศูนย์ ผ่านแท็กไฟซี่สาขากำมะลาอีก เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรทางขวาทางเข้า Erawan Patong Zipline จะอยู่ทางซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ แปดร้อย เมตร Erawan Patong Zipline จะอยู่ทางขวา
เขาเรียกอะไรนะแม่รถเนี้ยเรียกว่าอะไรเหรอ
เอ ที วี
เอ ที วี ค่ะเราจะไปขี่ เอ ที วี กัน
ไม่ใช่อันนี้ได้
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ขับเป็น
อ๋อชีขับไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะมีใครสนใจพาคุณแม่หนูไปขับเล่นๆไหมคะ
อันนี้สวิตช์กุญแจปิดเปิดนะครับ
ใช่ค่ะ
มีเกียร์ด้วยอ่ะ
กำเบรกข้างหนึ่ง แล้วก็กดสตาร์ทข้างนี้
อ๋อเบรก
อ๋อเบรก เออ
แล้วก็ส่วนนี้เป็นคันเร่งเราจะไม่ใช่แบบบิดนะครับ
ไม่ใช่บิดเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าแบบ
ชงไต่โอ่งแต่เดี๋ยวชงไต่โอ่ง
เพราะว่าเวลาเราล้มอ่ะมือเราจะกำอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
It's easy.
Oh my. ก็คือลืมหมดแล้วนะคะที่เขาสอนเมื่อกี้ว่าทำยังไงก็คือกระเทยก็จะของคันเร่งนะ
คุณจะได้ไหมเนี่ย
กูโทรเช็คประกันก่อนได้ไหมประกันหมดยัง
ไปค่ะไป ไป ทำไมเขาไปกันดีๆเบาๆวะ
มึงเพลงอ่ะ
ไม่ได้แข่งรถมันแข่งเอง
เมื่อกี้คือจะตายคุณแม่คือแบบ เล่นในนี้คือมันเหนื่อยมากแล้วแบบยังไงแม่อ่านหน่อยรีวิวเมื่อกี้ก่อนเป็นยังไง
ไม่ได้ยินเสียงเลยนอกจากเสียงกรี๊ด
จริงไหมใช่
ยายไปไหนมานี่ก่อน
<laughs> ไปนี่ก่อนไปไหนล่ะอย่ารีบ
ยายบอก ยายบอก อย่าเอียงอย่าเอียงกูกูไม่ได้เอียงถนนมันเอียง
หนูแบบไม่ไหวแล้วค่ะหนูต้องแบบพี่คะจอดพี่ขับไปหนูเถอะค่ะหนูไม่ไหวแล้วหนู
มันปวดนิ้วมันปวดนิ้ว
หนูไม่ไหวแล้วมันแบบมันแบบมันงานกระเทยเนาะก็เลยแบบนี้มัน
แต่ไปกับ่
ไม่ใช
ไปกับผู้ชายมึงน่าจะโอเคกว่านะ
โอเคใช่กับผู้ชาย
กูกรี๊ดไม่หยุดเลยกับยาย อย่าบอกมึงอย่าเอียงมึงอย่าเอียง
ผู้ชายน่าจะแบบ ผู้ชายแบบเสียบหูหรือเปล่าไม่ก็ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้เราขี่
ได้อยู่
เอ ที วี ขึ้นมาใช่ป้ะมันก็จะมีจุดชมวิวเนี่ยตอนนี้เขามาจุดจุดชมวิวก็คือเป็นวิวที่แบบวิวป่าตองเลยเขาบอกว่าวิวสวยวิวหลักล้านอ่ะไปดูค่ะว่าเป็นยังไงมาดูกัน
อ่า อ๋อ หลักล้าน
ตอนนี้คือแบบขี่ทีวีมาใช่ไหมก็มันก็เหนื่อยแดดร้อนแต่ว่าพอเรามาเจอแบบวิวหลักแบบพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านคือแบบมันก็สบายใจมันก็แบบหายมันก็สดชื่นขึ้นมาตอนนี้เดี๋ยวก็ไปลุยต่อว่ามันจะสดชื่นอีกไหมตรงข้างหน้าแต่ตรงนี้คือสดชื่นมากคืออยากอยู่ตรงนี้แบบสักหนึ่งวันสองวันสามวันคือ feel มันได้มันมันเลิศแต่ตรงนี้
งั้นคือมึงนอนนี่
อ้าวนอนนี่เหรอ นอนนี่เหรอ
อันนี้คือของพี่ใช่ไหม
ใช่นี่ของพี่เลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
โอเค
ยี่สิบ เส้น zipline
วาย
แล้วก็จะมีเอ่อตัว longest zipline เส้นยาว เจ็ดร้อย เมตร สอง เส้น
ได้
ค่ะ แล้วก็อันนี้ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ อย่าเพิ่งช็อกกันไปก่อนนะ
ได้
It's easy.
หวานน้อยร้อยโล
หวานร้อยหวาน
หวานน้อยร้อยโล
หวานเท่านั้นหวานหวานกรุบหวานหวานยิง
ย่างไม่ทันขึ้นเลยมึงเปียกแล้วว่ะ
ต้องใส่ไง ฮะ
ย่างมึงยังไม่มึงเปียกแล้วว่ะ
บอกอยู่ว่าร้อนน้องๆ โอ้ยพี่โอ้ย
โดน
นุ่ม
มีสองชั่วโมงเหรอคะ
มีข้าวเหนียวไหมคะ
มีข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่อยากเลยค่ะอย่าอะไรกัน
กินกับสังขยาค่ะ
เวอร์ปุ๊บแล้วก็คือจะวิ่งแล้วค่ะดูจากทางเข้าก็คือ อะไรเกี่ยว ข้าวโปกเกี่ยวหรือเปล่า
ไอ้อีโด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไป ไปไป
ถึงทางตัวเองแล้วนะคะน้องออยสู้ๆนะคะ
ทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้ไหม
ทำได้ไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อนเดี๋ยวนั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งลงก่อนก่อนแล้วกูให้ก่อนก่อน
อ่ะไปยังไปยังไปยัง
โอเตมัส
เดี๋ยวว่านางจะรอด
จะรอดหรือจะร่วง เออหลังหันหลังนะหันหน้าค่ะคุณไม่ใช่หันหลัง
นางบอกว่า นี่ แล้วแล้วเพิ่งมาบอกกูเมื่อกี้ว่า มีความสุข
แต่ว่า
แต่ตอนกูโทรไปอ่ะรีบไลน์นะแม่
โอเคดูยิ้ม เออ เออเออเออ
หยอกเหมือนลูกหมู
คุณแม่นะคะรับบอดี้จี
จะเจ็บไหมอ่ะ
เลยนะน้องๆคุณจะได้เล่นน้องๆเลยนะคะว่าคนเก่งมันเป็นยังไงน้องๆไป
no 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 no
อ้าว บอกแล้วให้จับหัวป้าเมื่อกี้
กระดิ้นกระดิ้นแล้วกระดิ้นกระดิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปอีกอย่าไปอีกไม่เอาแล้ว
น้ำตาลตกเนี่ย
ตกยิ่งค่ะตอนนี้อ่ะ
คุกเข่าลง คุกเข่าลง เดี๋ยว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 
นอนแม่ไม่ต้อง
นอน นอนจับไหนวะ ยังไงต่อ
มือซ้ายก็ได้
เดี๋ยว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 
อย่าเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงต่อ ปล่อยมือ ปล่อยมือ ไปพอไปไปไป รีวิวฝั่งนู้น
It's easy.
มาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าสั่งเลยค่ะเดี๋ยว
ว้าย แรงมาก ว้าย กินอะไรกันดีล่ะแม่อ่ะโอ้ยมีข้าวสเต็กเนาะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวสเต็กข้าวสลัด
สั่งอาหารหน่อยค่ะ มาเลยค่ะ
สั่งให้ไหม
การเดินทางไปยังร้านเต็กกะเตี๋ยวถนนบางกอก จาก Erawan Patong ซีวิวซิปไลน์ออกจาก Erawan Patong ซีวิวซิปไลน์เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามศูนย์ ทับถนนหมายเลข สี่สองสามสาม ระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ หนึ่ง ไปยังถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า ระยะทาง สี่จุดเก้า กิโลเมตร ขับต่อไปยังถนนพระภูเก็ตแก้ว สี่จุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกสามกองเข้าสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เข้าสู่ถนนวิชิตสงครามหรือถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองศูนย์ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนระนอง สี่ร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายที่สามแยกบางกอกพูนผลเข้าสู่ถนนบางกอก ยี่สิบห้า เมตร ร้านเต็กกะเตี๋ยวถนนบางกอกจะอยู่ทางซ้าย
เอาสเต๊ะหมูหนึ่งค่ะ ลวกจิ้มหมูตุ๋นหนึ่งค่ะ
ยำแซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนหนึ่งค่ะ
หนูเอาเป็นสเต็กทีโบแทวากิวค่ะเอา medium rare นะคะ โรสแล้วก็สั่งอะไรอีกก็ไหม
ไม่เอาเนื้อไหม
ฉันไม่ทานเนื้อ
เขาไม่กินเนื้อไงไม่กินเนื้อไหมอ๋อ
ฉันกินได้นิดหน่อย
กินอะไรนิดหน่อยกินกรุบกริบอันนั้น
แล้วก็อันนี้ดีกว่า สเต็กสันคอหมู
เออ
โอเค ลูกชิ้นเนื้อ
เออเนื้อหนึ่ง
อืมเป็นไงบ้างอยากชิมอ่ะ
อร่อยมากมันแบบ
อยากชิมอ่ะขอดูหน่อย
น้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มแบบอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
อืม
อืมแล้วไม่ผักเงาะผักแหนมเนาะ
ยาย อืม
นึกนะ
อืม
น่าทานมากแซลมอนชิ้นโตมากค่ะ
ชิ้นโตมาก
ชิ้นโตมากจะดี
นี่ค่ะชิ้นใหญ่มาก
เออแซ่บ
อืม
ต้องลองรส
รสมาก
ฉันขอชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
ได้
แต่ฉันต้องปรุงก่อนนะ
ใช่ใช่
น้ำข้นมาก
มันจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละ
กินอย่างเดียว กินอย่างไปเขามองกันไปเราไม่เราไม่
เอา
อืม
ย่าเธอหิวเหรอ
รส
ไม่ยอม
ยาย
นะ
ไม่ต้องปรุงก็เลิศเลยนะ
เอาจานใหญ่นี้ออกไหมอันนี้เอาออกไหม
ชอบของใหญ่อ่ะ
วาย
เธอไม่ชอบเหรอของใหญ่
หวาน
คำใหญ่มันก็คับปากเนาะ
โอ้ย
แรงมาก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
มันต้องใหญ่อ่ะ
<laughs>
อืม ยืดมากแม่
ชีสลดลด
โอ้ย
เสียงเนาะ
โอ้ย
เกินเกิน
จะไปต่อที่สเต็ก หมดไปเลยจ้ะ ลดเกิน
นัว
อืม
คือร้านนี้ มันอยู่ที่ ทั้งเนื้อทั้งหมูเนาะ
อยากทานเนื้อกินเนื้อค่ะอยากทานหมูกินหมู
ใช่
ยังไงเอาไหน ร้านนี้คือเจอได้ยังไงเอาไหนลองรีวิวซิ
รีวิวซิ
ร้านเนี้ยน้องอาร์มน้องที่น้องที่รู้จักกันน้องมันแนะนำมาว่าไปร้านนี้สิพี่อาหารอร่อย มันเลิศเลิศทุกอย่างเพราะนางอะมากินบ่อยแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆ
ไม่ผิดหวัง ไม่อยู่กับก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเลิศ
ใช่
move on จากตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
อิ่มแล้วนะแม่ ฉันอิ่มแล้วนะของหวานไหมขอเมนูหน่อยค่ะเอาเลยไหมเธอเอายัง
เอา
เอาอะไร แล้วช่องวัดเจ็ดหนึ่ง
ใช่
สอง มีลูกตาล มีพุดดิ้งมะพร้าวมีเฉาก๊วยมีรสช่องคุณพี่คะ
พี่กุ๊กไหม
คุณพี่คะ ก็เรียกเสียงผู้ชายก็ไม่หันเนาะอีดอก น้องออยทานอะไรคะ
ว่าหิว
นมหวาน รสช่องพี่โก้
ยังไงไหนรีวิววันนี้ก่อน
สนุกมากแก
สนุกจริง
สนุกจริง
เสี่ยวไหม
เสี่ยว
เสี่ยวแบบเสี่ยวแบบจะไงเสี่ยวน
อปอจตอ
นอปจตแปลว่า
น้ำปีจะแตก
เสี่ยวแบบลดลดน้อยแล้ว
ภาษาภาษายาวีที่พี่เขาสอนอะไรไหม
ภาษายาวีที่เขาสอนคืออะไรวะ
อะไรนะ
โปเนกัมปง
แปลว่า
กระเทยบ้านบ้าน ก็คือฝากด้วยนะคะพวกเราคือปอเนกัมปง
โปเนกัมปง
ปอเนกัมปงก็คือก
ระเทยบ้าน
เท่านั้นอยากให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะเออ Erawan Patong Zipline นะคะคือสนุกเสียวแล้วก็บริการเลิศประทับใจอยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะ
ให้เท่าไหร่คะ
ให้วันนี้ให้สิบเต็มสิบเลยไม่หักเลย
สิบ เลิศไม่หัก
ความปลอดภัยยืนหนึ่ง
จริงวันนี้คือให้สิบจริงๆวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ๆใน
ลาก่อน
อี พี หน้านะคะบ๊ายบาย อ๋อจริงเหรอหนูไม่รู้นี่ผมลงมากเลยว่าเราไม่เราไปอะไรแบบทำไมผมจัง
เอาเกมานั่งตรงนี้ดีกว่า เออเกมาเมาส์ดีกว่า น่ารักนะ
นี่ซ้อมไหม
ไม่หรอ นึกว่าญี่ปุ่นเมื่อกี้
เอาเอาเป็นภาพเอาเป็นภาพหน้าปก ไม่ไหวแล้วจะมุกแล้ว เยี่ยวจะแตกเลยค่ะ เดี๋ยวมากค่ะ เดี๋ยวสุดค่ะ เจ็บหลายรอบมากค่ะ
เจอเบาเบาเบา เบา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 ค่ะ